เข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้เราก็มาดูหมากนาวค่ะ หมากนาว หมากนาวพ่อคุณกิค่ะ ดกมากเลยค่ะ นู่นค่ะ โอ้โห ดกมากเลย สวยงามมาก ดกก็ดก ดู ยายมีความสุขกับธรรมชาติค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวนี่กินดีค่ะ กินทั้งเปลือกเลยค่ะ กินทั้งเปลือก บีบเอาน้ำ อะไรอะ เกลือบีบเข้าปากเลย เสียงจะได้ดีค่ะพี่น้อง เรื่องจริง บ่ได้ขี้ตั๋วเด้อ นั่น โอ้โห ดู ดูมะนาว ดกมากเลยค่ะ ดกมากเลย มีแต่มะนาวนะ โอ้ย อิจฉาต้นมะนาว มันได้ปุ๋ยได้อะไร ลูกเบ้อเร่อเบ้อเร่เลยค่ะ เขาจะสั่งว่าชามะนาว เขาก็จะสั่งว่า อะไรคะคุณยาย จะกินอะไรหรือเปล่า ชามะนาวค่ะ เขาก็เลยให้ชามะนาวไปค่ะ นอกจากชามะนาวมีแล้ว มะนาวมีแล้วใช่ไหม ลูกเท่ากำปั้นเลย มะนาวอีหยังเนาะ ย่านหลาย แล้วต่อมาเราก็มีมะม่วงค่ะ มะม่วง อันนี้มะม่วงพันธุ์อะไรคะ สุกแล้วบ่ ทำไมมันร่วงอยู่เต็มขี้ดินน่ะ กินบ่ได้ดอก มันเน่าค่ะคุณแม่ นี่ค่ะ ข้อยจะปิดเอาอยู่เด้อหน่วยหนึ่งเด้อ อย่าหาว่าข้อยขี้โกงได้ ข้อยขอปิดเอาหน่วยหนึ่ง ลูกเบ้อเร่อเลย มะม่วง มะม่วงอีหยังก็ มะม่วงหยังก็ มะม่วงเขียวใหญ่ มะม่วงคาราโด มะม่วงเขียวใหญ่ มะม่วงนี่ลูกหนึ่งอะ อาจจะเสร็จให้ยายนะคะ วันนี้ค่ะ โอ้ เสียงดังแท้วะ ดูมะนาวค่ะ ว้าย สะออนมะนาวค่ะ ไม่ได้สะออนอีหยังดอก เต็มต้นเลยค่ะ แล้วก็ผักหวานนี่กำลังเกิด เยอะแยะค่ะ ปลูกผักหวานเพิ่น แต่ว่าไม่สะออนอีหยังดอก สะออนมะนาว อันมะม่วงอันนั้นน่ะแซ่บนะ ชะอมนี่สงสัยน้องนิวไปผัดใส่ไข่เลยวะ อันนี้มันสุกแล้วบ่ ยังบ่สุกนะ โอ้โห ลูกใหญ่ เดี๋ยวค่อยจะเอาลูกนี้นะบ่ เดี๋ยวค่อยจะเอาลูกนี้เมือกิน เอาไปบ่มดีกว่า มันร่วงอะ บ่แม่นหมอเดาเด้อล่ะ สะออน มันนะ ข้อยย้านลูกนั้นนะ มันร่วงมาเนี่ย ลูกนี่นะร่วงแน่นอนว่ะ เอฟซีนี่ เดี๋ยวค่อยจับก่อนเด้อ นี่ ลูกนี้นะอนาคตนี่จะร่วงค่ะ ร่วงแล้ว ร่วงแล้วหนึ่งลูก หาเก็บเอา แล้วก็พาเอฟซีมาเที่ยวบ้านโฮมสเตย์คุณกินะคะ นี่ค่ะ สงกรานต์ไม่ได้มาตั้งนาน มาหาดูผลไม้ที่แม่คุณกิปลูกค่ะ นี่ ลูกอะไรนะ เขาเอิ้นลูกอะไร นี่ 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 เอิ้นลูกอะไรอย่างวะ ห้อยตุลูตุเล่นอยู่ โอ้ เห็นบ่ เยอะแยะค่ะ พี่น้อง ห้อยตุลูตุเล่นอยู่นี่ ลูกอีหยังเนาะ ผู้ โอ้ย ฝีมือแม่คุณกินี่ แสดงว่าแกเป็นฝีมือเย็นๆ เนาะ หมากบวบก็มี แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเราไม่ได้แกงหน่อไม้ค่ะ เยอะแยะไปเลย ห้อยตุลูตุเล่นอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ยายชูมให้เบิ่ง ลูกอีหยัง บ่เคยฮู้จักว่ะ แต่ที่แน่ๆ นะ โอ๊ย หมากบวบพร้อมเพ ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้คุณยายด้วยค่ะ บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บุญบุญ